สวัสดีค่ะ ฉันกรมลีแสนยศคำ ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโนนค่ะ แม่บ้านเกษตรกรบ้านโนน เราผลิตน้ำพริกค่ะ กลุ่มของเรามีอยห้าตัว จะมีน้ำพริกปลาร้าบองสุก น้ำพริกปลาร้าบองกลิ่นแมงดา แมงดานี้ได้ห้าดาว น้ำพริกปลาย่างก็ได้สี่ดาวค่ะ น้ำพริกตาแดงก็ได้ห้าดาว น้ำพริกนรกก็ได้สี่ดาวค่ะ เราส่งคัดสรรห้าตัว ปลาร้าบองสุกนะได้สามดาว เรื่องวัตถุดิบนะคะ ปลาร้าเราก็หมักเองที่กลุ่มสิบเดือนขึ้นไปเราถึงนำมาแปรรูป วัตถุดิบต่างๆ คือเราแนะนำให้ลูกกลุ่มปลูก ที่ชุมชนเราค่ะ การันตีได้เลยปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ จ้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจค่ะ กลุ่มเราตั้งอยู่ที่บ้านโนนค่ะ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬค่ะ อย่าลืมเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หก สอง หนึ่ง ค่ะ เบอร์โทรของแม่ประธานเองค่ะ ติดต่อโดยตรงเลยก็ได้ ขอบคุณค่ะ